สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับกอไผ่ซางหม่นนะครับผม นี่เป็นสภาพนะครับ หลังจากที่น้ำเหนือหลากนะครับ ช่วงนี้ กอไผ่ที่ปลูกริมน้ำนี่ก็แช่น้ำเป็นเดือนเลยครับ นี่ตายกันหมดเลย อันนี้เป็นแปลงขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะครับ นะครับ แช่น้ำนี่คือดูจากโคลนนะครับ นี่แทบจะมิดเลย นี่ครับ นี่เป็นการขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งนะครับผม ก็เสียหายนะครับผมหลายหมื่นเลยอาจจะเหยียดแสนแล้วครับ ดูแล้วแปลงนี้ ต้องรื้อปลูกใหม่กันหมดเลยครับ นี่ต้มนี้ก็ถือว่า บางต้มนี้ก็แทบจะมีรากแล้วนะครับ เน่าหมดเลย นี่ยังมีลำที่มันรอดด้วยนะครับนี่ ปีนี้น้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้น้ำท่วมแช่เป็นเวลานานนะครับ เพราะว่าตรงนี้ที่ผ่านเนี่ยก็คือเป็นแม่น้ำน่านนะ ทีนี้ฝนตกค่อนข้างชุกชุมพายุเข้าบ่อยนะครับ เดินค่อนข้างจะยากนิดนึง นี่มีโซฟามาตั้งอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวพาดูรอบๆครับ ตายค่อนข้างจะเยอะนะครับโหนี่มัน มัน มันกี่เมตรเนี่ยมันท่วมถึงเนี่ย โอ้โห สามเกือบสี่เมตรครับ ดูจากต้นไม้ต้นนี้ครับ นี่นี่นี่สามเกือบสี่เมตรเลยนะครับ ตรงโน้นเป็นถัดเข้าไปข้างบนนะครับ ตรงนู้นก็ยังท่วมไปถึงนะครับ นะครับกอไผ่ตายหมดเลยครับ นี่ครับ ปลูก ริมน้ำก็ ถ้ามันปลูกไว้แช่ไว้นานมันก็มีสิทธิ์ตายเหมือนกันนะครับนี่ แต่ไม่เป็นไรครับ ปลูกใหม่ได้ บางต้นก็ยังยังรอดนะครับผม นี่ เห็นไหมครับตรงนี้เดินเข้าไปตรงแปลงนี้ ก็ตายเยอะเลยครับ ไม่ใช่หลักหมื่นละ หลักแสนแล้วครับนี่ นี่ครับ แปลงนี้ก็แทบจะออกได้แล้วครับ ขยายพันธุ์ตายหมดเลย นี่ ตอนนี้ก็ไม่ต้องปลูกปลูกใหม่นะ เพราะว่ายังมีต้นที่รอดอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดดีหรือเปล่า แต่ดูจากใบแล้วก็น่าจะรอดอยู่นะ นู่นยาวขึ้นไปเลย นี่ทำแปลงแปลงใหญ่เลยครับ ตายหมดเลย เรียบร้อยครับ